สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกันวันอังคารสีชมพูนะคะ วันนี้วันที่ สาม สิงหาคมนะคะเด็กๆ และเราอยู่กันในหน้าที่ ยี่สิบสี่ หน้านี้ค่ะ และตัวอักษรภาษาอังกฤษที่เราจะเรียนวันนี้นะคะ ก็คือตัว U ในเสียงโฟนิกส์เนี่ย ตัว U จะอ่านว่าอะ U อะ อะ อ่า และคำศัพท์วันนี้ก็คือคำว่า umbrella umbrella ที่แปลว่าร่มนะคะ ประกอบไปด้วยตัว U M B R E L L L A umbrella แปลว่าร่มค่ะ การเขียนตัว U มันง่ายมากๆนะคะ เขียนเหมือนเส้นโค้งที่เราเคยเขียนในแบบฝึกหัดลากเส้นเลย นี่ ฟืด ชืบ นี่เลยค่ะ และตัว U ที่เป็นตัวพิมพ์เล็กก็เขียนแบบนี้ อ้าว สักครู่นะคะ มันฟืดลากขึ้นไปแล้วก็ลากลงมาเป็นเส้นตรงอย่างนี้นะคะ ฟืดตึม ฟืดตึม ฟืดตึมแบบนี้ อ่า U อะเติมนิดนึงจ้า เพราะว่ามันไม่ครบเนาะ อ่าเห็นไหมคะ เรียบร้อยแล้ว วันนี้รู้จักตัว U ที่เป็นตัวพิมพ์ใหญ่และก็ตัวพิมพ์เล็ก นอกจากนั้นตัว U ยังอ่านออกเสียงว่าอะ และคำศัพท์วันนี้ก็คือคำว่า umbrella ที่แปลว่าร่มค่ะเด็กๆ วันนี้ครูไปก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ